สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวนะครับ อัปเดตนะครับโรตารี่ฟาร์มเทคกันนิดนึงนะครับผมมาชี้แจงให้กับลูกค้าที่สนใจกับโรตารี่ฟาร์มเทคนะครับ อันนี้เราอยู่กันที่ปัญญาแทรคเตอร์สาขา1นะครับตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับ นี่นะครับโรตารี่ฟาร์มเทคเรามีทุกขนาดนะครับตั้งแต่ขนาด 85เซนติเมตร 1.35 นะครับ 1.6 เมตร 1.8 เมตร 1.9 เมตร 2 เมตร 2 เมตร 20 2 เมตร 20 แบบเฟืองแล้วก็2เมตร 40นะครับ นี่เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น2เมตร 40นะครับตัวนี้ ใส่รถขนาด100แรงขึ้นนะครับขนาด100แรงม้าขึ้นไปนะครับจนถึง108แรง นะครับคูโบต้า M105 M108 ได้หมดนะครับ12แถวนะครับ72ใบปั่นนะครับขนาด 2.4 เมตรนะครับ 2.4 เมตรคือระยะตั้งแต่ ใบซ้ายไปถึงใบขวานะครับริมซ้ายถึงริมขวา 2.4 เมตรนะครับทั้งตัวก็จะกว่ามากกว่านั้นเนาะอันนี้คือระยะที่ปั่นงานนะครับโรตารี่ฟาร์มเทคจะวัดขนาด ระยะกินดินนะครับ คือขนาดรุ่นรถ คือขนาดรุ่นโรตารี่นะครับตัวนี้ก็จะแถมยอยไปด้วยนะครับพร้อมสมุดใบรับประกันนะครับแล้วก็แถมเสื้อจากทางร้านแล้วก็เสื้อจากทางโรงงานนะครับตัวนี้ 2.4 เมตรนะครับราคาอยู่ที่ 86,000 บาทนะครับอันนี้ก็เตรียมจัดส่งแล้วนะครับเตรียมจะส่งลูกค้า อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับใส่คูโบต้า M108 นะครับ นี่เลยช่วงนี้งานไร่อ้อยนะครับ ตัดอ้อยแล้วนะครับเตรียมปลูกใหม่นะครับปลูกใหม่บางท่านปลูกใหม่นะครับบางท่านเป็นอ้อยตอเนาะแต่ถ้าท่านปลูกใหม่นะครับต้องการ ไถพรวนแล้วต้องการย่อยดินเพื่อ ใช้รถปลูกอ้อยเนาะก็ต้องใช้โรตารี่ฟาร์มเทคนี่แหละครับแน่นอนปั่นย่อยดินนะครับเตรียมแปลงปลูกนะครับถัดมาด้านนี้นะครับเป็นตัวขนาด 2.2 เมตรนะครับตัวนี้เป็นขนาดรุ่นแบบเฟืองนะครับ เป็นแบบเฟืองนะครับ FTR 2272 GF นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่เปิดตัวนะครับเป็นเพลาเฟืองทั้งหมด3ตัวครับ1 2 3นะครับ ตัวนี้ รุ่นใหม่นะครับมาเป็นรุ่นใหม่นะครับมีขาตั้งให้ขาสปริงมีทั้งหมด4อันนะครับแถมยอยนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 85,000 บาทนะครับ 85,000 บาทนะครับเป็นระบบเฟืองนะครับลูกค้าบางรายถามว่าอ้าวแล้วระบบโซ่ไม่ทำแล้วเหรอ ทำนะครับตัวระบบโซ่ยังมีอยู่นะครับตัวที่รุ่น Superfast Gen 3นะครับ ตัว 2.2 เมตรนะครับ แบบโซ่ก็ยังทำอยู่นะครับลูกค้าเดี๋ยวรอของเข้าช่วงสัปดาห์หน้านะครับ ตอนนี้ ใช้รุ่นแบบเฟืองก็โอเคครับคงทนแข็งแรงแต่ราคามันก็จะอัพมากกว่าเนาะตัว 2.2 เมตรที่เป็นแบบโซ่นะครับราคาอยู่ที่ 79,000 บาทนะครับ 79,000 บาทมีโปรโมชั่นลดให้นะครับ นี่นะครับตัว2เมตร20แบบเฟืองรุ่นนี้ก็ตัวนี้เตรียมจัดส่งนะครับที่ อำเภอหนองม่วงจังหวัดลพบุรีนะครับ ใส่ฟอร์ดนะครับ 6,600 6610นะครับใส่ได้นะครับแบบเฟืองก็ ทนทานครับ แต่ราคาก็จะอัพขึ้นไปอีกประมาณ 6,000 นะครับ 6,000 นะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับโรตารี่ฟาร์มเทคทุกขนาดนะครับก็เชิญได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับโทร 087-522-3883 095-339-9988 นะครับที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์ทั้ง3สาขานะครับเปิดทำการทุกวันนะครับลูกค้า ครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ